ผม Boostergamer นะครับ แล้วก็เกมนี้เป็น Toro อีกแล้วนะ แต่ว่าวิธีการเล่นเนี่ยก็จะไม่เหมือนเดิม เพราะว่าเราจะเล่นกับ Veera นะ หรือว่าเราจะเล่นกับ mage นั่นเอง เพื่อที่ว่าจะให้ Veera เนี่ยมัน ได้เกิดง่ายๆนะ เพราะเอลสุเนี่ยยังไงมันก็รอดอยู่แล้ว มัน เป็น carry ระยะไกลนะครับ ไกลแบบไกลมากๆนะ สู้กับไวโอเลตด้วย ถ้าไวโอเลต ไม่ช่ำแล้วก็ไม่มีใครไป stomp lane ของเอลสุเนี่ย เอลสุมันก็อยู่ได้อยู่แล้ว เกมนี้ผมจะให้ Veera เกิดนะครับ เพราะว่าที่อย่างรู้ๆกันเลยถ้า Veera มันเกิดเนี่ย combo เดียวดับครับ ก็ต้นเกมเหมือนเดิมครับ patch นี้โรมมิ่งต้องช่วยตัวของป่าฟาร์มก่อนนะ จะได้ไปตัวของมังกรเล็กได้ทันนะครับ มังกรเล็กเนี่ยค่อนข้างสำคัญครับ buff อื่นเสียได้แต่มังกรเล็กห้ามเสียนี่คือ concept ของตี้นี้นะ โอเค แต่ว่าฝั่งศัตรูครับเขาเข้าไปก่อนนะ แต่เอลสุเราน่าจะลัดมังกรเล็กมาได้นะครับ ข้างบนอยู่เยอะมากเลย ป่าเราเอาไงครับ จังหวะนี้ Veera ปาตันไปหนึ่งที แต่ว่ายังไม่มี damage อะไรมากนะ ก็เสียมังกรเล็กไปนะครับ ก็ต้องไปมองที่ object อื่นละ Dark Slayer เนี่ยสำหรับใครที่ว่าเฮ้ยได้ Dark Slayer ไปก็ไม่คุ้ม แล้วก็ late ช่วงต้นเกมเนี่ย ตัวป้อมมันหนาใช่ไหมผมจะบอกว่าคุณคิดผิดครับ เวลาที่เราได้ buff Dark Slayer มาตอนต้นเกมนะครับ ถ้า creep มันเข้านะ ให้เราไปยิงตีป้อมหนึ่งฮิตนะครับ ทุกตัวที่อยู่ในบริเวณที่ตีป้อมได้ อย่างถ้าแบบสมมติว่า roam carry mage อยู่ด้วยกันแล้ว creep เข้าป้อมเนี่ย ให้เราครับเดินเข้าไปสะกิดป้อมหนึ่งทีนะ คนละหนึ่งทีมันจะมีไข่กบอะมาช่วยยิงป้อมสามอัน เออ มันจะทำให้เราอะสามารถตอดเลือดฝั่งศัตรูตอดเลือดป้อมฝั่งศัตรูได้ก่อนนะในช่วงต้นเกม อันนี้ก็คือข้อดีของมันนะ หรือถ้า creep ไม่เข้าเราก็ยิงนอกระยะก็ได้ มันก็ช่วยยิงป้อมได้ในระดับหนึ่ง ulti มาแล้วครับ โดดเข้าไป ทาชิ ulti แล้วครับ fight นี้เหมือนจะชนะ fight นะครับ เลเซอร์มาหนึ่งที โอเค เป็นสองต่อศูนย์นะครับในช่วงต้นเกม มังกรเล็กจะเกิดครับ เราก็มาโซนไว้ก่อนเลย timing มังกรเล็กนะ โอเค จังหวะนี้เพื่อนเราไปถึงหลังบ้านแล้วครับ <laughs> วิ่งกลับมายั่งไว ได้มังกรเล็กครับ แต่ศัตรูอยู่เยอะครับ ultimate มาครับ ulti หนึ่งที flicker มาครับ แต่ว่าไม่น่าจะออกได้แล้วครับสำหรับนุ้งโตโร่ โดนลุมอยู่สี่ตัวนะครับ แต่ว่า carry กับ mage เรารอดไปได้นะเพราะเขาสนใจเรา ก็ถือว่าไม่เสียหายมากครับ ดีกว่าเสีย mage กับ carry นะ ไปเลยครับ วิ่งด้วยความเร็วสูง ตอนนี้ผมออกมาเป็น ใส่โล่นะครับ กดใส่โล่ให้เพื่อนนะ วิ่งไปฮะ อยู่กับ Veera มาแล้วครับ อ้อมว่ะ แต่ทาชิมาเอาทาชิก่อนก็ได้ครับ ล่อให้มา ulti ทาชิ ulti แล้วครับ โดดไปหนึ่งทีครับ ยกมาหนึ่งตัวครับ จังหวะนี้ต้องรีบวิ่งแล้วฮะ ยังคงรอดอยู่ครับสำหรับน้องโตโร่ โอเค Dark Slayer เกิดครับ เราก็เอา Dark ไปเลยครับ มีคนจะมา contest ว่ะ แต่ว่าเราได้ไปแล้ว Wonder Woman Ultimate ครับ จังหวะนี้ไล่ไปฮะ เกือบตายแต่ไม่ตายครับ Wonder Woman พุ่งเข้าไปคนเดียวครับ อยู่ในกลางวงไฟ ตอนนี้ creep กลางมาเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยครับ ทาชิเนี่ยก็ด้วยความทาชิแหละเนอะ มันก็เลยแบบรอดได้ว่ะ จังหวะนี้ครับ ultimate มาโดดเข้าไปแทงป้อมให้ก่อนครับ ตัวของโตโร่เนี่ยเราสามารถ cancel ได้ทุก skill เลยนะ โดยการที่กด skill อื่นนะครับ สมมติอย่างเมื่อกี้ผมใช้ ulti อยู่ แต่ว่าผมแทงป้อม ผมไม่อยากจะทุบพื้นจนถึงสามครั้ง เพราะอาจจะตายก่อนก็กดสไลด์ เป็นการ cancel ultimate นะครับ หรือถ้าเราคำรามอยู่เนี่ยก็กด skill หนึ่งได้นะ ก็เป็นการ cancel การ skill คำรามนะครับ ที่ค่อนข้างช้าของมัน โอเค mage ไปอยู่ล่างครับ จังหวะนี้ครับ เรา protect mage อยู่แล้ว แอททิกโดนลุมไม่เป็นไรฮะ แต่ขอ mage อย่าตาย มี ulti พร้อม flicker ครับ หวังผลได้เลยครับ จังหวะนี้ flicker เข้าไปยกไปหนึ่งตัวครับ ได้เท่านี้จริงๆ ต้องออกมาก่อน แต่ฝั่งศัตรูก็ดีแลกเสีย ulti ไปแล้ว เลนบนได้ป้อมมาแล้วนะฮะ โอเค ulti ของ ดีแลกใช้ไปแล้วนะ ยิงเลเซอร์ warp ได้ปลอดภัย ไปครับ วีล่าโหวีล่าสุดจีครับ สองหนึ่ง ตอนนี้ฝั่งศัตรูก็สลับเลนกันแล้วนะครับ เราก็สลับตามนะ แต่ การสลับตามครั้งนี้ค่อนข้างเสียเปรียบครับ เพราะ carry เรามายืนใน เลนที่มันไม่มีป้อมแล้วนะ คำรามไหมครับ พอโตโร่มันปรับมาใหม่เนี่ย ให้ damage จาก skill เป็น เวทเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเคลียร์ creep ไวกว่าเดิมนะ เมื่อก่อนนี่ก็จะเคลียร์ creep ตายคืออย่างนาน มีคนเปิดมังกรครับ รายงานเพื่อนก่อน ชนไปหนึ่งทีครับ ยังเจ็บโดน มังกรยก โดดไปหนึ่งทีฮะ ยกมาหนึ่งครับ พุ่งไปได้โล่มาครับ จังหวะนี้เกือบตุยครับ วิ่งกลับอย่างไว แต่ว่าก็ไม่ได้มังกรเล็กไปครับ ได้ชีวิตของทาชิมาแทน สถานการณ์เนี่ยก็ยังไม่แย่นะครับ แล้วก็ยังไม่ขาดขนาดนั้น ยังไม่ฉีกขนาดนั้นนะครับ ยังทรงๆอยู่ ศัตรูก็ยังที่จะสวนกลับมาได้นะ แต่ว่าเราได้ป้อมกลางมาแล้วครับ อันนี้คือสิ่งที่ดีของเรา ไปครับเจ็บอยู่ฮะ ชนมาหนึ่งทีโดนฝากรักครับโดดไป flicker ตามเข้าไปครับแอตทิกฆ่าได้ ค่อนข้างสวยเลยครับ เจอไอริว่ะ stun ไปหนึ่งทีไอริกดแข็งครับเกือบตายกดโล่ให้เพื่อนแต่ไอริก็ไม่อาจรอดนะครับ เอลสุยิงตอดดีแลกไปเจ็บมากๆเลย creep กลางกำลังจะเข้า ตรงกลางมีทาชิอยู่หนึ่งตัวครับเดี๋ยวเรารอ creep เข้าแล้วโซนหลังป้อม ทาชิกดปิดป้อมมาครับ เพื่อนเราห้าวจัดๆเขาปิดป้อมก็ไม่กลัวนะ เลือดป้อมตรงกลางเหลืออยู่เจ็ดร้อยครับนิดหน่อยนะเจ็ดร้อยแปดสิบห้าปัดไปเป็นแปดร้อยแล้วกัน ตอนนี้วีล่ายังไม่ตายเลยนะครับ คือฝั่งศัตรูเนี่ยเขาพลาดตรงที่ว่าเขามาโฟกัสกับตัวของโตโร่มากจนเกินไป อย่างที่ผมบอกครับวิธีเราเจอโตโร่แล้วเราจะเคาน์เตอร์เนี่ยก็คือไม่ต้องไปสนใจมันครับไปเอาตัวอื่น มาแล้วฮะ มีคนจะมา contest Dark Slayer ของเรา เกือบตายวันเดอร์ไม่ใช่วันเดอร์ไอริ เดี๋ยวรอตัวพีล่ามีของมากกว่านี้อีกนิดหนึ่งน่าจะแบบ combo เดียวจอดครับ ศัตรูเจ็บนะแล้วก็ไม่มีไวโอเลตด้วยเราก็มาเปิดก่อนเลยป่าเขาอยู่เลนล่างด้วยครับเปิด Arc Slayer ได้ Infinite Slayer ไม่ใช่ Dark เจอไอริแล้ว โอเควีล่าเรายืนหลังจะจัดเลยนะ เป็นแบบ damage สุดท้าย พุ่งเข้ามาครับ ตีป้อมได้ป้อมไปแล้วจังหวะนี้ สวยงาม โดนไอริฟันนะฮะเจ็บอยู่ true damage กับเราเนี่ย ได้ป้อมมาแล้วด้วยครับโดดเข้าไปหนึ่งที flick ถอยกลับมาครับ ดีแลกเปิดเลเซอร์ครับแต่ว่ายิงมายังไม่มีใครตายนะครับยังคงรอดชีวิตกันอยู่ ทำ creep บนครับ creep กลางเข้าครับ creep ล่างก็กำลังจะขึ้นมาครับค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ creep เข้าพร้อมกันทั้งสามทางฮะแต่ว่าเราไม่มีคนตีป้อมนะ เลนล่างครับอีกนิดเดียว วีล่าไปดักไอริอีกแล้วนะ flicker เข้าไปโหมีของละ พอวีล่ามันมีของเนี่ย ใครก็ตายใครก็ได้อะ โอเคครับเปิด มังกรเลยเพราะว่าเราไม่ติด curse แล้ว โตโร่เนี่ยเสียอย่างเดียวนะ <laughs> นะฮะมันหมดไวไปหน่อยเพราะผมแบบใช้ skill รัวๆด้วยแหละ mana ก็เลยหมดค่อนข้างที่จะไวเลย เก็บเลือดหลังป้อมครับ เพื่อเป็นการรี mana นะไม่ได้รีเลือด โอเคเรามา เช็คพุ่มครับโซนพุ่มไว้ โดดเข้าไปจังหวะนี้ ยกไปได้หนึ่งตัวครับทาชิ ultimate แล้ว รีแลกการติแล้วครับจังหวะนี้เจ็บจัดครับโดนป้อมยิงมา แต่เรามี amulet นะฮะทำให้ความต่อเนื่องของเราเนี่ยมัน ไม่หายไปนะเดี๋ยวเราพา creep ขึ้นไปก่อนครับ แอททิกตุยไปแล้วฮะแต่ข้างบนยังเจ็บหนักอยู่หลายตัว เราพา creep ล่างขึ้นมาแล้วครับโตโร่หัวหน้า creep เกมนี้ แต่ว่าศัตรูก็มากันนะครับเดี๋ยวเรามาตีบูซะหน่อยนะจะได้แบบ skill ได้รัวๆโอเค เพื่อนก็ยอมนะเพื่อนนี่เอาไปเลยโตโร่นายอยากได้อะไรนะเอาไปเลย ปกติตี้อื่นเนี่ยเขาจะแบบเททรัพยากรให้ป่า ให้ carry ใช่ไหมแต่ตี้นี้ไม่ roam อยากได้อะไร roam เอาไปเลย ulti ไปหนึ่งทีครับยกไม่โดนครับ cancel ไปก่อน เดี๋ยวจะโดน damage ตามมานะ God Slayer เกิดแล้วครับจังหวะนี้เปิดไปเลยนะ ไอริอยู่ข้างล่าง คำรามไถ่ไปหนึ่งที เหมือนมีคนมาครับจังหวะนี้ มาเยอะมากๆครับแต่ว่าเราน่าจะได้ก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บยกไปครับสวยฮะยกไวโอเลตด้วย ไวโอเลตตุยครับ ไอริเข้ามาครับหวังจะฆ่าครับ skill ไปได้หลายตัวอยู่แต่ว่าก็ไม่เพียงพอครับถึงขั้นยอมแพ้เลยนะฮะจังหวะนี้ โอเคครับมาดูกันว่าวีล่าเนี่ยได้ตายไปบ้างหรือเปล่า วีล่า เอ็ม วี พี ครับ และวีล่าไม่ตายเลยครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม